กลับมาแล้ว
อืม
เป็นไงบ้าง คิดถึงกลิ่นที่คุ้นเคยไหมล่ะ นี่เองเหรอ พี่ขอโทษนะ นึกว่าปออะ แล้ว ปอไม่กลับมาด้วยกันเหรอ
พี่โอ๊ต พี่ทำใจดีๆไว้นะ
มีอะไรเหรอเนตร พูดออกมาสิ
อ่า คือว่า ปอเขาเสียแล้วอ่ะพี่
เป็นไปไม่ได้ เนตรอย่ามาล้อพี่เล่นนะ ไม่จริงอ่ะ โอ้ ปอ
แหวนวงนี้ ปอเขาฝากไว้ที่ฉัน มันเป็นสิ่งสุดท้าย ที่ปอเขาอยากจะให้พี่นะพี่โอ๊ต
ปอทิ้งพี่แบบนี้ได้ยังไงอะปอ พี่ขออยู่คนเดียวก่อน เนตกลับไปก่อนเลย
พี่โอ๊ต เนทขอเข้าไปได้ไหม พี่โอ๊ต เน่ต้องทำยังไงอะ พี่ถึงจะได้รู้สึกดีขึ้น
เนทไม่ต้องห่วงหรอก พี่อยู่ได้
เนตรู้นะ ว่าตอนเนี้ย มันไม่ใช่เวลาที่เนตจะพูดอะ แต่ว่า เนตมีบางอย่างจะบอกพี่ เนตรักพี่โอ๊ตนะ
อ้าวปอ ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปีเลย กลับมาตั้งหลายวันแล้วนี่แต่ก็ไม่มีโอกาสได้คุยกันเลยเนาะ
บ้าน่าแพม ฉันเพิ่งกลับมาเอง
อืมใช่เหรอ ฉันเห็นแกกลับมาตั้งหลายวันก่อนแล้วนี่
ฉันพูดจริงๆ ฉันเพิ่งกลับมาวันนี้
เหรอ เอ้า แล้ว คนที่อยู่ในบ้านกับผัวแก เป็นใครอ่ะ
พี่โอ๊ตนี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย เนท ทำไมแกมาอยู่ในนี้ได้อะ
ปอ ไหนเนตบอกว่าปอเสียไปแล้วไง
พี่โอ๊ต พี่สร้างเรื่องอะไรของพี่เนี่ยแต่งเรื่องอะไรไอ้ทุเรศ ฉันก็ว่า ฉันโทรมาหาพี่ทำไมพี่ถึงไม่รับสายฉัน ที่แท้ก็บล็อกเบอร์ฉันใช่ไหม
พี่เปล่านะปอ พี่ไม่ได้เป็นคนบล็อกนะ เนต เธอเป็นคนทำใช่ไหม
ไม่ใช่นะ เนตไม่ได้ทำ
มา
พี่โอ๊ต
นี่ ปอ ปอ พี่ขอโทษ เนตรมันโกหกพี่อะบอกว่าปอเสียไปแล้ว
พี่โอ๊ต พี่เลิกโกหกสักทีเถอะ เราจบกันแค่นี้เถอะนะ
ไม่นะปอ ปอให้โอกาสพี่เถอะนะ นะ
ถึงมันจะโกหกพี่ว่าปอเสียไปแล้ว แต่พี่ก็เชื่อมันงั้นเหรอ พี่โอ๊ต แต่นี่มันไม่กี่วันเองนะ พี่ทำใจได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ปอว่า เราอย่ามาเจอกันอีกเลยดีกว่า
ปอ ปอ อุ้ย